สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทุกท่านเข้ามาหรือยังครับ ตอนนี้ฟูจิ ก็นะฮะเอ่อมาอยู่กับเพื่อนคนหนึ่งครับ ชื่อ คุณ วิรัตโอ้เข้ามาแล้วหนึ่งท่านนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้ยินไหมครับ เอ่อตอนนี้นะครับฟูจิได้อยู่กับนะครับ พี่คนหนึ่งครับ ชื่อคุณวิรัตนะครับ วันนี้เจอท่านครั้งแรกนะครับ เจอท่านครั้งแรก และนะฮะทำไมผมอยากจะแนะนำนะครับ ถึงอยากจะนำก็เพราะว่าเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าอยากจะสัมภาษณ์ผู้ประสบความสำเร็จนะฮะ ผู้ประสบความสำเร็จจะมี นะครับแพทเทิร์นจะมีแบบแผนอยู่ตลอดเวลาช่วยถือกล้องหน่อยครับ ครับผม ดูด้วยครับ <laughs> โอเค นี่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 อะไรนะครับ เบี้ยวครับเบี้ยวครับเบี้ยวครับ <laughs> ตรงนี้ครับ เออนี่ครับ นี่คืออะไรนี่คือเมลอนนะครับ ฟูจินะครับ
ช่วยถือ
โอเคครับฟูจินะครับทานเมลอนสัมภาษณ์มาเยอะแยะมากมายนะครับ เอ่อ กินเมลอนมาตั้งแต่ราคา สามพัน สี่พัน ห้าพัน แล้วนะครับแต่ วันนี้ผมได้กินเมลอนที่ราคาถูกมากผลิตโดยคนไทย ผลิตโดยคนไทย และก็ราคาถูกแล้วก็เป็น นะฮะ เดี๋ยวจะเล่าต่อไปทำไมถึงอร่อยทำไมถึงไงเรื่องราวเป็นอย่างนี้ครับเรื่องราวก็คือว่านะฮะ ฟูจินะครับไปที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับเอ่อไปที่ประเทศ <coughs> ไม่ใช่ผมไปบรรยายนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งครับ ถืออย่างนี้ช่วยถืออย่างนี้นะครับแล้วก็มอง มองนะครับ <coughs> เอาใหม่นะครับเออ
ครับได้
นี่ อ่ะขอขอต่อนะครับขอต่อคือว่าฟูจินะครับไปนะฮะเอ่อ ไปถ่ายทำเรื่องเมลอนที่ประเทศญี่ปุ่นหลายๆที่ราคา สามพัน สี่พัน ห้าพัน เยอะแยะมากมายนะครับแต่วันนี้ผมมาเจอเมลอนที่ผลิตโดยคนไทยชื่อคุณวิรัตวันนี้ผมเจอท่านเป็นครั้งแรกนะครับและผมรู้ว่าท่านเนี่ยประสบความสำเร็จยังไงเรื่องราวเป็นยังไงมันเกี่ยวข้องกับชีวิตของเพื่อนๆเลยนะครับเพราะว่าคนสำเร็จจะมีแพทเทิร์นคนสำเร็จจะมีแบบแผนเราสามารถนำมาใช้ในชีวิตของพวกเราเองนำมาใช้ในวิธีการของพวกเราเองได้นะครับก็เลยอยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักและได้เห็นนะครับเรื่องราวเป็นยังไงก็คือตอนนั้นนะผมไปที่นะครับ ที่จังหวัดอุบล <coughs> นะครับแล้วก็ไปเจอเพื่อนๆไปบรรยายให้กับเด็กๆนะครับที่โรงเรียนอะไรนะ
อ่าบุญทริกวิทยาคาร
โอ้นึกวิทยาคารแล้วครับ
ครับผม
ท่านรู้จักได้เพราะว่าพอดีคุณครูนะครับแนะนำว่า มีฟาร์มเมลอนที่อร่อยมากๆเลยนะครับซึ่งเป็นฟาร์มที่ปลูกแล้วอร่อยมากแล้วมาให้ผมกินแล้วก็ให้ทีมงานกินนะครับบอกว่าอร่อยมากก็เลยนะฮะ อยากจะมา แนะนำว่าอร่อยยังไงและปลูกยังไงนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับมีเมื่อวานเนี่ยครับมีคนมาปรึกษาผมบอกว่านะครับคุณฟูจิ จะมีการเกษตรให้อร่อยหรือทำปลูกอะไรให้อร่อยหรือทำให้ประสบความสำเร็จทำได้ยังไงนะครับ ฟูจิบอกว่าทำแบบนี้ครับลองฟังถ้าทุกคนอยากรู้นะครับลองฟังดูครับถ้าทุกคนอยากรู้ลองฟังดูครับ ว่าทำยังไงครับผมขอสัมภาษณ์เลยอยากรู้ไหมครับอยากรู้พร้อมไหมครับสัมภาษณ์เลยนะครับ
ครับ
เออก่อนอื่นเนี่ยคุณวิรัต ก็ทำงานอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ทำงานประจำครับมีงานมีงานมีงานประจำอยู่แล้วครับ
ทำงานประจำอยู่แล้ว แล้วเอาเวลาไหนมาปลูกแล้วให้ประสบความสำเร็จอย่างนี้ได้ครับ
ครับจริงๆแล้วเราเราใช้เวลาในการเรียนรู้ก่อนที่มาปลูกเนี่ยใช้เวลาเรียนรู้ถึงสองปีนะครับ
เดี๋ยวก่อนนะเอ่อเพื่อนๆได้ยินไหมครับถ้าได้ยินชัดนะครับช่วยกดไลค์ให้หน่อยครับเพราะว่าเดี๋ยวเสียงอาจจะเบาไปเนาะเสียงรอบข้างอาจจะเยอะไปหน่อยครับ
ครับ ครับ ก็ใช้เวลาเรียนรู้อยู่ประมาณเกือบสองปีนะครับก่อนที่จะลงมือทำนะครับ
ใช้เวลาเรียนรู้ทั้งทั้งที่
ทำงานประจำอยู่ด้วย
ทำงานประจำอยู่ด้วย
ใช่ครับ
แล้วเอาเวลาเสาร์อาทิตย์คือคนธรรมดาจะหยุด พัก
พักผ่อน
ไม่ต้องทำอะไรแต่ว่าคุณวิรัตทำไมอยากจะแบบว่าเสาร์อาทิตย์เอาเวลาเนี่ยเอาเวลาเนี่ยที่คนอื่นเขาอยากจะพักกันเนี่ยทำไมเราถึงอยากจะคิดว่าจะทำเมลอนอะไรอย่างนี้ขึ้นมาครับ
เพราะว่าแรงบันดาลใจก็คือเคยทานเมลอนแต่ว่าครั้งแรกเลยไม่อร่อยแต่ไม่อร่อยไม่อร่อยเลย
อืม ไม่อร่อย ไปไปไปซื้อกินมาแถว
ใช่
ข้างถนนอะไรเนี่ยฮะ
ใช่ใช่ครับไม่อร่อยเลยเราก็เราก็รู้สึกว่ามันมันไม่โอเค
ทำอ่า ครับ
แต่ว่าพอเจอรุ่นพี่รุ่นพี่บอกเฮ้ยนายยังไม่เคยทานของอร่อย
อืม
นายต้องทานของอร่อยก่อน
อืม
หลังจากนั้นได้ไปทานของอร่อยเอออร่อยจริงเฮ้ยมันมันมันน่าทำนะอะไรเงี้ยเออมันเออมันทำยังไงถึงอร่อยขนาดนี้
ครับ ครับ เออ
แล้วทำไมไปฟาร์มแรกมันไม่อร่อยครั้งแรกที่ไปกินถึงไม่อร่อยก็เลยไปศึกษาหาข้อมูลแล้วตลอดระยะเวลาเกือบสองปีเนี่ย
ครับ
เราใช้เวลาว่างเสาร์อาทิตย์เนี่ยไปหาข้อมูลแล้วก็ไปศึกษาหาข้อมูลเพื่อจะ
พูดง่ายว่า ก็คือว่าตอนนี้เราไปเจอของอร่อยขึ้นมาแล้วเราก็เลยบอกว่าเฮ้ยชอบพันธุ์นี้ขึ้นมาชอบ
ใช่ครับ
สนใจความสวยงามของเมลอนขึ้นมา
ครับ
ก็เลยคิดอยากจะปลูกเฉยเลย
ก็จะปูเฉยครับ
พอคิดจะอยากจะปลูกแต่คนธรรมดาก็อยากจะปลูกแต่ว่าก็ก็ไม่มีอะไรก็อร่อยก็พอแล้ว
ครับ
แล้วทำไมตัวเองถึงอยากคิดว่าอยากจะปลูกแล้วก็ไปศึกษาหาข้อมูลแล้วก็ไปถามคนนู้นคนนี้หรือเปล่าหรือว่าเราเรารู้ได้ยังไงครับอันนี้ครับอยากจะบอกเพื่อนๆนะครับว่าวิธีการก็คือว่า เอ่อถ้าเราอยากจะสำเร็จในงานของเราหรือถ้าเราอยากจะนะฮะเอ่อสำเร็จใน ในงานของเราเนี่ย อาจจะไม่งานอาจจะเป็นคนละอย่างกันนะครับทำกันยังไงครับลองดูครับก็คือว่าเรา
ก็ศึกษาหาข้อมูลในในในเน็ตว่า
หลังจากที่เรา คิดว่าอร่อยแล้วเนี่ยเราหาข้อมูลทางเน็ต
ครับ ใช่ครับแล้วก็
ฮะ
พอได้ข้อมูลในเน็ตเราก็เลคเชอร์ไว้จดไว้
เราไม่เคยรู้เรื่องเมลอนมาก่อนเลย
ไม่เคยไม่เคยไม่เคย
ไม่เคยรู้เลย
ไม่เคยรู้เลยครับแล้วเสร็จปุ๊บเราก็ไปตระเวนตามฟาร์มต่างๆเพื่อจะขอความรู้เขา
เออ ไม่เคยรู้แต่สำเร็จได้
ครับ
นี่คุณผู้ชมนะฮะช่วยกดไลค์หน่อยครับ ถ้าเราไม่รู้แต่เราก็สำเร็จได้โดยใช้วิธีนี้ครับก็คือว่าหาทางเน็ตหนึ่งหาทางเน็ตสอง
ก็คือพอได้ข้อมูลแล้วเราก็เข้าไปหาเจ้าของฟาร์มเพื่อจะไปขอความรู้จากเขาไปขอศึกษาจากเขา
ครับ โอเค
ครับ
แล้วเราไปหาเจ้าของฟาร์มคนที่ไม่สำเร็จจะคิดยังไงครับจะคิดยังไง หาเจ้าของฟาร์มเขาคงไม่บอกเราหรอกถูกไหมเพื่อนๆคงคิดใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ถ้าเราไปหาเจ้าของฟาร์มเขาจะบอกเราเหรอแล้วคุณวิรัตคิดยังไงว่าเราไปหาเขาแล้วเขาจะบอกเรา
ครับ ก็ไม่บอกไม่เป็นไรเราคิดว่ามันต้องเจอคนที่ใช่ที่มีความพร้อมที่จะให้ความรู้เรา
นี่แหละครับ
ครับ
นี่ครับมันอยู่ที่ความเชื่อนะครับคนที่เชื่อว่าเราไปหาเจ้าของฟาร์มแล้วเขาจะไม่บอกเรานะ แล้วเราเลิกลงมือสิ่งนี้สำคัญถ้าเราเลิกลงมือแล้วเราไม่ทำนะจะไม่ประสบความสำเร็จแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือเมลอนที่นะฮะ ท่านทำมาให้ผมวันนี้ผมไม่รู้เรื่องอะไรนะครับจริงๆอยู่ที่อุบลแล้วมาหาผมนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยฟูจิก็ไม่ได้คิดว่าจะได้อะไรนะเพียงแต่ว่าโอ้ประทับใจในในของที่มัน อร่อยฮะ ถ้ามีโอกาสนะเดี๋ยวลองซื้อดูครับเดี๋ยวคุยต่อแล้วประสบความสำเร็จยังไงครับ
ครับ
แล้วหลังนั้นครับ
หลังจากนั้นก็ใช้เวลาในการศึกษาก็เดินทางไปกลับ ระหว่างวันหยุดเสาร์อาทิตย์วันพักผ่อนเนี่ยเราก็เอาเวลานั้นนะไปเรียนรู้
ครับ ไปเรียนรู้โดยทางเน็ตแล้วก็ติดต่อหาเขาเลย
ก็ ใช่ใช่ครับ
ใช้เวลา
ใช้เวลาอยู่ประมาณปีเกือบสองปี
ปีประมาณสองปีก็เอางี้ดีกว่าสองปีก็คือเสาร์อาทิตย์เกือบทั้งหมดเลยใช้เวลากับการไปเรียนรู้
ครับ ครับ
ไปหาเจ้าของฟาร์มจนเจอเจ้าของฟาร์มที่น่ารักมากๆเลย
ครับ ใช่ครับคือคุณพ่อผู้ใหญ่สนอแตงโสภานะครับท่านน่ารักมากท่านก็มาเรียนรู้ได้เลยแต่ก่อนจะผ่านบททดสอบท่านก็ต้องไปลงมือทำในฟาร์ม
โอ้
<coughs> โอ้โหแดดร้อนมาก
เขา
ครับ
ไหนครับเอ่อจะมีตัวอย่างให้โชว์ให้ผมได้ไหมว่านี่มันคือเอ่อถ้ามีหนอนมีอะไรแล้วเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยรู้ว่ามันเป็นของที่เราไม่ใช้สารเคมีโชว์ให้ดูนะครับ
อ๋อ ครับ ครับ
นี่ครับจะดูว่านะ
เดี๋ยวนะครับ
ไม่ใช้สารเคมียังไงลืมบอกนะเอ่อเพื่อนๆที่เข้ามานะครับนี่คือคุณวิรัตผมเพิ่งเจอท่านครั้งแรกนะครับพอดีนะฮะเอ่อบอกไว้ก่อนว่าของฟาร์มของท่านนะขายหมดเกลี้ยงไม่มีคำว่านะ ต้องจองนะขายหมดเกลี้ยงแต่นะครับท่านไม่ได้ เอ่อเขาเรียกอะไรครับ ไม่ได้หยิ่งอ่ะไม่ได้หยิ่งเลยว่าจะมาเจอฟูจิแล้วยังไงคือยังไงฉันก็ขายหมดอยู่แล้วแต่ท่านก็ยังมาให้ผมอ่ะมาถึงที่มาจากอุบลเลยนะมาจากอุบลเลยอ่ะมาดูกันก่อนครับ
ครับ ก็ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า
อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร
คือเราไม่เราไม่ อ่าสารฆ่าแมลงนะครับเรายาฆ่าแมลงเราไม่ใช้อย่างตัวหนอนตัวที่เห็นอยู่นี้นะครับขออนุญาตนะ
ครับ อืมอืม ครับ
เราต้องเก็บนะครับต้องเก็บทีละตัวนะครับ
ฮะ อ๋อนี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตอันนี้คือใบเมลอนที่มันเป็นโดนหนอนกิน
ในฟาร์มนี่คือตัวครับ ใช่ครับ ครับ
ใบเมลอนที่โดนหนอนกินแล้วก็มีหนอนอยู่ตรงเนี้ย
ครับ
แล้วแล้วแล้วเราก็แสดงว่าหนอนมันกินก็แสดงว่าเราไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลง
จะไม่ใช่ยาฆ่าแมลง
ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงแล้วเราจะเก็บหนอนหรือยังไงฮะ
เก็บหนอนทีละตัวครับ
เก็บหนอนฮะ
ทีละตัวครับใช่ใช่
ดูหน้าท่าน
ใช่ครับเก็บหนอนทีละตัวครับใช่
ฮะ เก็บหนอนทีละตัวในฟาร์มเนี่ยเหรอ
ครับ ที่เห็นนะแต่ถ้าเกิดตัวไม่เห็นเราก็ก็ปล่อย
ทำทำ ทำไมเราเก็บหนอนทีละตัวแล้วเราแบบว่าเราเลี้ยงมันเหมือนเหมือน เลี้ยงเมลอนเหมือนลูกเหมือนอะไรเหรอฮะแล้วเราต้องศึกษายังไงมันบอกว่ามีกี่ข้อกี่ป้องแล้วต้อง
ใช่ใช่ อ๋อ
ดูลูกก็บอกว่าหนึ่งต้นจะต้องมีหนึ่งลูกเท่านั้นใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับเราเลือกเราคัดเลือกลูกที่ดูดีที่สุดไว้หนึ่งลูกเพียงหนึ่งลูกเท่านั้นหนึ่งต้นต่อหนึ่งลูกนะครับแล้วระยะ
ฮะ อืม
ระยะระหว่างข้อที่หนึ่งถึงแปดเนี่ยเราเอาเอาออกหมดเลย
ครับ หนึ่งถึงแปดเอาออกหมดเลยครับ
ครับแล้วก็เราเหลือที่ข้อที่เก้าถึงสิบสองไว้
ครับ
นะครับเพื่อจะให้
ฮะ
ตรงช่วงนั้นอ่ะจะเป็นช่วงที่เมลอนอร่อยที่สุดก็คือมันจะมีความหวานจะทำความหวานได้ได้ง่ายกว่า
ครับ อื ม ครับ ครับ
ถ้าเกิดเลยข้อสิบสามขึ้นไปก็ลูกจะโตมากแต่ไม่หวาน
โอ
ครับก็ต้องมีรายละเอียด้ค่อนข้างจะเยอะ
ดับไปละ
นะครับโอเค
มีรหัสลับไหม
นะครับ ไม่ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีไม่มีไม่มีเปิดได้เลยครับ
ไม่ไม่โอ้เปิดได้เลยนะ มีภาพอื่นอีกไหม
ครับมีภาพอื่นอย่างเช่นอ่า
อ๋อนี่นี่นี่
ลูกที่โดนหนอนกิน จริงๆเห็นไหมครับ
ลูกที่โดนหนอนกินลูกที่โดนหนอนแทะ
ครับ
และเป็นไงครับ
ครับหลังจากนั้นถ้าเกิดมันโดนหนอนแท้เสร็จปุ๊บเราก็หลังจากเอาหนอนออกปุ๊บเราใช้ตัวปูนขาวนะครับเห็นไหมครับ
ฮะเห็นครับเห็นครับ
นะครับ ปูนที่ใช้ถ้าเกิดคนโบราณก็จะใช้เคี้ยวหมากนี่แหละครับเป็นตัวที่
ครับ
ใช้รักษามัน
แสดงถึงอะไรแสดงถึงว่า
เราไม่ได้ใช้สารเคมีอะไรเลย
ไม่ได้สารเคมี
ครับ
ลูกไหนที่หนอนแท้ก็คือลูกที่อร่อย
เราแต่ว่าลูกค้าอาจจะไม่ชอบแต่ว่าเราเก็บไว้ทานเองในฟาร์ม
โอ้ ผมขอเลยได้ไหม
นะครับ
เอาไว้กินเองนะ
<laughs> เราเก็บไว้ทานเองในฟาร์มใช่ใช่ใช่
อร่อยมากหวานมากบอกไว้ก่อนครับฟูจิเนี่ยไปสัมภาษณ์ไปดูเมลอนราคา สามพัน สี่พัน ของญี่ปุ่นแล้ว เพิ่งเคยเห็นนะครับเมลอนที่อร่อยๆแบบคุณวิรัตแล้ววันนี้เจอท่านครั้งแรกเพราะอะไรผมไปบรรยายที่โรงเรียน
ครับ
บุญลิกวิทยาคาร
ใช่ครับ
ที่จังหวัดอุบลเสร็จแล้วเนี่ยก็ มีโอกาสได้ไปดูฟาร์มแต่ผมไม่ได้ไปนะครับคุณครูเอาเมลอนของ
อาจารย์วัฒนาอาจารย์วัฒนาใช่ครับ
อาจารย์วัฒนาเอาเมลอนมาให้ผมได้กินแล้วผมบอกอร่อยมากก็เลยอยากจะ
ครับ
ช่วยเอามาให้ผมหน่อยได้ไหมผมจะจะไปกินหรือจะไปโปรโมทให้เพื่อนๆแล้วท่านก็มาเลยนะครับ
ครับ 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 ครับ
บอกไว้ก่อนว่าท่านนะฮะ ท่านนะครับมี ฟาร์มแล้วก็เมลอนขาย หมดอยู่แล้วแต่เอามาให้ผมนะฮะ
ครับ
ลองดูว่าเป็นยังไงนี่ก็คือเป็นการถอดแบบผู้ประสบความสำเร็จนะครับถอดแบบผู้ประสบความสำเร็จก็คือ นะ ถ้าเราไม่รู้ เราเสิร์ชเน็ตเลยและลงมือทำเลย
ครับ
ไม่ต้องคิดว่าทำไม่ได้
ครับ
เพราะว่าถ้าเราคิดว่าทำไม่ได้เราคงไม่มาถึงนี่ใช่ไหมฮะ
ครับต้องใส่ความพยายามลงไปด้วยครับ
แล้วเราคิดในใจว่าเราสนุกใช่ไหมว่าสำเร็จแล้วจะเป็นยังไงจินตนาการนะครับเป็นยังไง
อ่าจินตนาการครับคิดว่ามันก็จะมีที่ที่หนึ่งที่เราจะเป็นที่ทำกิจกรรมร่วมกันในครอบครัว
ฮะ ครับ
นะครับก็จะมีเพื่อนฝูงเข้ามาจอยกันในฟาร์มมีความมีความสนุกร่วมกันนะครับมีโอกาสได้ต้อนรับเหมือนอย่างถ้าเกิดคุณฟูจิไปหรือนักท่องเที่ยวไปเนี่ยก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวของตัวอำเภอในการที่จะซื้อของฝากอะไรพวกนี้
ครับ ครับ โอเค
จอบที่พวกนี้
ลืมบอกไปครับว่านะครับพูดแค่นี้พอนะครับถ้านะครับเอ่อท่านเพื่อนๆนะครับอยากสนใจเกี่ยวกับเรื่องนะฮะเอ่อผู้ประสบความสำเร็จเขาทำกันยังไงผู้ประสบความสำเร็จเขามีความคิดยังไงลงมือทำกันยังไงครับลองติดต่อท่านได้ติดต่อได้หรือเปล่าครับหรือว่าจะรบกวน
ครับ ติดต่อได้ครับติดต่อได้ครับยินดีครับ
เพราะว่า เพราะเดี๋ยวจะเหนื่อยเพราะธรรมดานะทำงานหนักมากไม่คงไม่มีเวลาเท่าไหร่นะครับ
ครับ ครับ
ให้ติดต่อที่ไหนครับ
อ่าติดต่อได้ที่เบอร์ศูน ศูนย์เก้าครับสี่ห้าสี่ห้าเจ็ดศูนย์ห้าสามครับเป็นเบอร์ส่วนตัวผมเลยครับติดต่อได้เลย
เอ่อเอ่อเอ่อเพื่อนๆนะครับถ้าไม่รู้ช่วยเอ่อถ้าตอนนี้ผมไม่มีเมโมนะครับช่วยเขียนพิมพ์มาให้หน่อยนะครับบอกอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ ครับ อ่าศูนย์เก้าครับ
ครับ
สี่ห้าสี่ห้าเจ็ดศูนย์ห้าสามครับ
ครับ ครับ
ครับ
นี่ครับประมาณนี้เจ็ดศูนย์ห้าสามนะครับเสร็จแล้วเอ่อที่
ครับผม
Facebook ก็ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ที่ Facebook ก็ได้ครับอ่า
ครับ
อ่าพิมพ์เป็นภาษาไทยนะครับวิรัตนะครับ
ครับ
วอแหวนสระอิ รอเรือเป็นอากาศชอช้างนะครับแล้วก็ นามสกุลนะครับตั้งจิตนะครับต่อเต่าไม่หันอากาศไม่โทงองูนะครับ จอจานสระอิต่อเต่า
ขอบคุณครับ
รอเรือนะครับ
คุณ
สามารถครับ
คุณวิรัตเขียนเบอร์คุณวิรัตมาให้
ครับ
<laughs> คุณวิรัตด้วยไม่
อ๋อ อ๋อครับ
คือชื่อพอดีชื่อเดียวกันนะ
อ่าใช่อ๋อครับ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 โอ้ยินดียินดีครับขอบคุณมากครับคุณวิรัตครับ
ครับผม ขอบคุณครับครับ ครับเรามาแผ่เรามาแบ่งความสุขให้ซึ่งกันและกันเนาะ
ครับ
คนที่ให้ก็จะยิ่งยิ่งกลับมานะง่ายๆเลยก็คือเนาะถ้าเรายิ่งให้ก็ยิ่งกลับมานั่นเองครับผมว่าเนี่ยแหละเป็นสิ่งที่
ครับ ครับ
ลองคิดดูครับว่าคุณวิรัตนะฮะนี่ผมยกตัวอย่างเลยนะคุณวิรัตเนี่ยวันนี้นะฮะ คือฟาร์มของท่านเนี่ยขายหมดอยู่แล้วไม่มีทางคือเต็มอยู่แล้วแต่วันนี้มาเจอผมผมก็เลยอยากจะแบ่งให้
ครับ ครับ
ก็กลายเป็นเพื่อนๆได้รู้จักและเพื่อนๆก็จะได้อะไรอีกได้รู้วิธีการทำยังไงให้ประสบความสำเร็จ
ครับ ครับ
นะแล้วเพื่อนๆก็จะมาถามคุณวิรัตอีกใช่ไหมก็จะแผ่กระจายให้มันเป็นสิ่งที่
ครับ
ดีๆเป็น formula แห่งความสุขนะครับกลับขึ้นมาได้อีก
ครับ ครับ
เจ๋งมากเลยอ่ะมีคำถามอะไรไหมครับถ้าไม่มีเดี๋ยวอาจจะต้องไปแล้วนี่มันสี่ทุ่มนะฮะเพราะว่า
ครับ
เดี๋ยวคุณวิรัตต้องกลับไป เนาะกลับไปที่บ้านแล้วเนี่ยสี่ทุ่มแล้วผมก็
ครับผม แต่ยินดีครับยินดีครับยินดีที่ได้มาเจอคุณฟูจิวันนี้
นี่ดูดู ครับ
ครับ
นี่ลูกนี้ก็อร่อย
ครับ
ลูกนี้ก็อร่อย
ครับ
นี่ถ้าเป็นประเทศญี่ปุ่นนี่ลูกหนึ่งนี่นะ สามพัน บาทเลยนะ ลองแล้วหากินได้ที่ไหนเออลืมบอกไปหากินได้ที่ไหน
จริง
หากินได้ที่ไหนจะดูว่ารสชาติเจ๋งจริงๆอ่ะร้านอะไรร้านที่ไหนครับ
ๆเอาจริงๆแล้วเนี่ยเราจริงๆเรามีจะมีกลุ่มเครือข่ายที่เราเราขายอยู่แล้วแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมก็จะกระจายไปในเครือข่ายของเป็นวิสาหกิจชุมชน
อืม
นะครับแต่ว่าถ้าเกิดซื้อได้ตามตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปก็จะมี
จะรู้ได้ไงว่าเป็นของคุณวิรัตเนี่ย
ครับ อ่าจริง
เพราะว่าผมกินนะลง ทุกท่านนะเพื่อนๆนะเวลาทานเมลอนนะบางทีบอกว่าไม่อร่อยเนี่ยเพราะว่ามันไม่ได้เจอของของที่มันอร่อยจริงๆไง
ๆครับ ครับ ครับ
ของที่มันอร่อยมันอร่อยแบบโอ้โหแบบติดเลยนะ
ครับ
ติดมากๆเลยอ่ะ
แต่จริงๆถ้าเกิดเป็นลูกค้าคือเราขายในนามวิสาหกิจชุมชนแต่ว่าถ้าเกิดจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดแต่ตรงที่กระจายไปที่ไหนเนี่ยมัน
ครับ
เราเราไม่รู้ว่าเขาจะกระจายไปที่ไหนบ้างนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดสนใจจริงๆเนี่ยอยากได้ของอร่อยจริงๆเนี่ยติดต่อมาที่ผมได้เลยนะครับยินดีที่จะจะส่งให้อะไรเงี้ยครับผม
ครับครับ ติดต่อก็มีเบอร์แล้วนะแล้วก็มีนั่นแล้วนะ
มีเบอร์มีเบอร์มีเบอร์ครับติดต่อได้เลยครับติดต่อได้เลยครับ
โอเคครับ งั้น ขอตัวไปแล้วนะ
ครับผม
ช่วยกดไลค์ให้คุณวิรัตหน่อยครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณครับ มาตาเนแล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ